เมืองสวยเมืองศิลป์สลางโสพินเมืองมีนบุรี มองในสดสวัยขจี ทุกแห่งล้วนมี
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
งาม
มูลนิธิกู้ภัย
เมือง
ร่มไทร
มากมายฝูงปลา
ชมรมคนรักเมืองมีน
เทียบพูน
ร่วมกับ
ชื่อมีน
บริษัทพี วีอินเตอร์สปอร์ตจำกัด
ปลาหลายตระกูลทุกแหล่ง
ขอเชิญร่วมสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ในการรับชมสุดยอดมวยไทย รายการมวยดีวิถีไทยสัญจรศึกแสนแสบ เพื่อเป็นการหารายได้ สมทบทุนสร้างศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษมีนบุรี วันเสาร์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ณ เวทีมวยชั่วคราวกลางคลองแสนแสบ ตลาดน้ำขวัญเรียม เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ร่วมสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ ให้เด็กและเยาวชน สมทบทุนสร้างศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษ มีนบุรี โดยการบริจาคให้แก่มูลนิธิกู้ภัยร่มไทรสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีประจำปีได้ สนุกตื่นเต้นได้กุศลครั้งยิ่งใหญ่กับคู่มวยไทยชั้นนำของประเทศ ในรายการมวยดีวิถีไทยสัญจรศึกแสนแสบ ร่วมอนุรักษ์แม่ไม้มวยไทย และสนับสนุนการสร้างศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษมีนบุรี โดยกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงแรงงาน กรุงเทพมหานคร